ไม่ทอดได้ไงก็
อันนี้อยู่เส้นทางลัด ที่เรามาออกมาจากแม่นาจรนะครับ เราจะขึ้นไปแม่จรหลวง บางช่วงนี้ขี่มันมากดินแน่นๆนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เป็นแบบลูกรัง
เป็นร่องน้ำ
หรือเป็นลูกรังเป็นร่องน้ำก็ทางชันนะครับ ดูทางเขาจะชันเลยครับลื่น กวดลูกรังเนี่ยครับ แต่ครั้งแรกคันนี้โอ้น้องใสลุยจริงๆ ก่อนมาก็เสริม crash bar ให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ เพราะตอนไปลุยกอเซโลกันนะเวลาล้มมัน crash bar มันมาบีบแข็ง ไปดูครับว่าเสริมยังไงให้แข็งแรงนะครับ คันนี้ก็ล้มมาหลายรอบแล้ว เพราะลุยตั้งแต่แม่น้ำร้อยสายมาเลยนะครับ ลื่นก็ล้มนะครับ แต่เมื่อกี้นี่คือลงหนักมากเลย ล้อมันสไลด์ครับ crash bar เดิมมันจะมีจุดยึดแค่นี้ แล้วก็จุดยึดนี้นะครับ เวลาล้มนี่มันกระแทกแข็ง ก่อนมาก็เลยได้เสริมเลยครับ สร้างเหล็กตัวนี้มาอีกตัวหนึ่ง เพื่อจะไปช่วยค้ำตรงนี้นะครับ ช่วยได้เลยนะครับ นี่ดู ไม่โดนแข้งเลย สองข้าง โหนี้ C 500x ผมว่ากลับไปน่าจะต้องถอย CF แล้วครับ <laughs> ถ้าจะมากับแก๊งนี้ แข็งแรงครับ ก็ 500x
ต้องลงทุนซื้ออุปกรณ์
ถ้ามี crash bar ก็แนะนำให้เป็น3จุดนะครับ แข็งแรง
ตัวสนับเข่าไม่ได้
ก็ไงก็ฝากติดตามเพจด้วยนะครับสวัสดีครับ